สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหากินอยู่แถวชัยภูมิพี่น้อง อยู่ติดภูเขาเลย ทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำนะคะ เพิ่นยามซะแล้ว เคยมาชัยภูมิ บัดนี้ได้มาอีกเลย เห็นบ่ ว่าแล้ว ได้มารอบนึงแล้ว ยามซะแล้วบัดนี้ <laughs> ทีมงานกำลังสิกินข้าว
อยากได้ฮอดรอบสามพุ่นละเจ๊
เนี่ย พ่อผู้ใหญ่เราว่า เราสายบู๊เด้พ่อผู้ใหญ่
ขอให้มีงานทำ
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทีมงานนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ น้องพร <laughs> แต่ไปตามหาซื้อง้ออยู่ไสล่ะ ขาดบ่ได้เด้พี่น้อง น้องพรนี่
เขียงกับซัด
เขียง เดี๋ยว เขียงนี่ก็บ่แม่นธรรมดาได้ แบ่งไว้อยู่อู่เคิ่งหนึ่ง เอ้า คือบ่เห็นช่างหมิง
ทอดปลาอยู่
บุกครัวอยู่
เอาได้ทอดอยู่ติ
ทอดเนี่ยของ
เอาไอ้ยา
อีหยังได้อีหยังตัวนั้น
มื้อนี้เฮาได้ไอ้ทิดมานำ <laughs> มื้อนี้ไอ้ทิดมาเด้ มื้อนี้เราสึกแล้ว
เราเบิ่งยูทูบหลาย เราอยู่บ่
เราเบิ่งยูทูบหลาย เราถอดผ้าเหลืองโยนถิ่มเลย เราว่า อดบ่ได้แล้วว่าซั่นว่า ก่อน
เต้มาด เต้มาด
ดีมันแฮงตะลุ่นอยู่ว่า โอ้ย สิบ่เป็นอันอิหยังเกาะ เพิ่นอิหยัง เจ้าอาวาสซะบ่ ทรงนี่ว่า
จำตุก
ลำโพงกัน
มีแล้วนำ
พริกก็มีเลยอยู่หั่น
ดีแต่ไปพ้อปิ้งไก่ร้านหนึ่ง ลงรถได้ เจ้ข่อยเหมาว่าซั่น แต่ว่าในร้านนั้นมีอยู่หกเจ็ดไม้อะนะ <laughs> ข้าวเหนียวก็เหมาเนาะ
เด้เบิ่งบ้านเฮา เฮาคือบ้านเฮา
พุ้นพี่น้อง เป้าหมายเฮาอยู่พุ้น เป้าหมายของเรา นู่นเลยจ้า แต่ว่าตอนนี้นี่ทีมงานกินข้าวก่อนลุย กองทัพเดินด้วยท้องนะคะ เราก็จะเป็นแผนกส่งเสบียง ทีมงาน พี่น้อง ช่างอุ้ยโทรบอกว่า ซื้อกระทะมานำเด้อพะนะ ไปเบิดร้านมีกระทะอันเดียว เฒ่าแม่ลาวว่าอั่น พากันไปไส หม่องร้านสังฆทาน อุ้ย แล้ววันนี้ อัน ก็เลยเพิ่นถามว่าสิไปไส คือได้หากระทะ ก็เลยว่า โอ้ย แม่สิไปนำรถเกี่ยวอยู่หม่องนี้ เอ้า แม่เอาแต่ทุนคืน 140 พะนะ ลาวว่า แต่บ่ฮู้ว่าราคามันเท่าใด เพิ่นว่า 140 พะนะ
น้ำรถนี่อยู่อีกโดนเลยนี่ คันห้อยน้ำรถ
<laughs> นี่เฮามีอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะ เขียงก็เครื่องหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง มีดก็มี
ไปจับปลาอยู่
ขาดแนวเดียว อันช่างอุ้ยว่าให้ซื้อน้ำมันพืช นำหาอันน้ำมันพืชแต่ว่าล่ะ แต่ว่าหม่องผ่านก็ผ่านอยู่ดอก เฮาก็คิดว่าเฮาหวังน้ำบ่อหน้าเฮาบ่ได้ซ้ำ ลาวไปบุกครัว ลาวไปบุกครัวเฒ่าแม่ โอ้ ดีเนาะ มาฮอดไกลปานนี้ก็มีพี่น้อง <laughs> ไปไสก็มีพี่น้องเบิดละเฮา
ไอ้เดียวกัน
อันนี้รถรุ่นหยังนี่ ฮะ บ่เคยเห็นแหม
อ๋อ ซูมไลออน
แต่ก็รถเกี่ยวแล้ว รถเกี่ยวสีเขียวๆ
ซูมไลออนว่าซั่น วุ้นบ่เคยเห็นจักเทื่อ อุ่นใจอยู่เด้ เห็นแมคโครจอดอยู่นี่
รถอิหยังก่อน
รถเกี่ยวซูมไลออนกับรถไถซูมไลออน สองคันบ่ลากมาเกี่ยวอยู่ เลยหม่องเจ้าจอดเยี่ยวมา
จำได้แต่หม่องจอดเยี่ยวนี่แหละเนาะ ช่างหมิงว่า ช่างหมิงจำได้แต่หม่องจอดเยี่ยว
อิหยังก่อน แวกหน่อย
เออ
แม่นบ่
พ่อตีเหล็ก
เตรียมแล้วพี่น้อง แนวกิน แนวกินเฮา
รถไถวินบ่ได้ใส่หยังนะ มาดึง
พ่อผู้ใหญ่เราคือเว้าคือแท้
เครื่องเลย
เจ้าช่างหมิง เจ้าไปลักมีพี่น้องอยู่แถวนี้แต่เหิง เจ้าคือได้ไปเบิกครัวเพิ่น เนี่ย ถ้าแม่เรามีลูกสาวบ่
มี เห็นรูปเพิ่น
นั่น เซิ้นแซ่บจ้า ทีมงานพุ่นน่ะ
ทอดข้าวบ่ได้ อย่ามันไหม้
เพิ่นเอาถาดฮองมาให้อย่างโก
นั่น อยากมันหิว
มันแข็งนี่ ปลาค่อนี่มันทอด อันนี้ต้องทอดปลาดุก
พอจำกลางทางเลย มาทอด มาทอด
กินแล้ว สันมาแต่ในรถ อันนี้ก็เป็นทีมงานรถวินนะคะ กินข้าวกินน้ำ เตรียมจวดนะคะ พิกัดก็อยู่จังหวัดชัยภูมิ บ้านหยังช่างอุ้ย
ประมาณนั้นละ
มันอยู่ติดกับบ้านตับเต่า บ้านตับเต่า ไอ้ยะ เฮาบ่ได้อยู่ชัยภูมิ ตอนนี้เฮาอยู่ต่อเขตนะเนาะ
เมื่อนั้นก็ต่อเขตเนาะ
สรุปบุญเว้าผิดพี่น้อง เฮาอยู่ต่อเขตระหว่างชัยภูมิกับขอนแก่น แต่ว่าพิกัดหน้างานเฮาอยู่ขอนแก่นนะคะ ก้าวขาไปข้ามถนนน่ะก็แม่นชัยภูมิพี่น้อง สำพ่อวุ่นปักหมุดเช็คอินมันขึ้นขอนแก่น วุ่นก็งงอยู่ เจ้าของถนนนี่ บ้านพี่น้อง เฒ่าแม่ลาวมีลูกสาวว่าซั่นว่าช่างหมิง เราต้องทำความรู้จักไว้ หามาได้อยู่ทางนี้เนาะ ยังสิมียามเว็นอยู่เด้ กินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นจะกลับบ้านติ
แม่น บ่ต้องเว้าเนาะ
เว้าไปหยังมาไกลยามใดบ่ได้อยู่ม่วนจักเทื่อ มื้อนั้นก็กลับยามมื้อคืนติ แนมบ่เห็นทางแหม จำทางบ่ได้ติ
กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเอา
เออ
ผมฮู้แล้ว
หมดร้านแล้ว
เนี่ย ที่พามาเข้าหมู่บ้านมื้อนั้นที่หมอเลี้ยวต่อหน้ากันไปนั่น มันต้องตรงมาอีกจักหน่อย ไปเป็นทางไง มาเลี้ยวสามแยกข้างหน้า
ช่างอุ้ย หม่องที่เฮาออกมาเด้อ ตอนเฮาเข้าไปมันสิซิกแซกกันบ่ รอบก่อน ว่าตอนข่อยออก ข่อยออกมาจากหม่องหน้างานรถติดแม่นบ่ เลี้ยวขวา ตรงอย่างเดียวเลย ตรงแล้วก็เลี้ยวขวารอบเดียวก็ขึ้นถนนใหญ่เลย
ของเจ้ารุ่นน้อยเนาะ
เออ ถนนมันใหญ่เด้ กว้างนำ บักกว้างเลย บัดนี้มัน
เขาออกมาท่าตูมแล้วพ่อ
ออกมาแล้ว
ครับ เขาออกมานั่นท่าตูมมาสุวรรณ
มาทางผ่าน
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ทีมงานกินข้าวกินปลาแล้วก็สิพาจวด บัดนี้พาไปลุยหน้างาน
ครับ เอาผิด
ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ